ฟิล์มรัฐภูมิ ถอนฟ้องหมิ่นประมาท ดีเจแมน พัฒนพล กล่าวหาว่าตบทรัพย์ ลั่นความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว ทำให้ตนผ่านทุกเรื่องมาได้ และตนได้ทำตามคำขอของใบเตยอาสยาม คือให้อภัยทุกเรื่อง ไม่บอกแมนขอโทษ เรียกว่าให้อภัยกัน เจรจาไกล่เกลี่ยกัน สาม ชั่วโมงเต็มจนได้ข้อสรุป ฟิล์มรัฐภูมิ โตคงทรัพย์ ถอนฟ้องดีเจแมน พัฒนพล มินทขิน สามีใบเตยอาสยาม สุธีวันทวีสิน ในข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา ในกรณีออกรายการกล่าวหาว่า ฟิล์มเรียกเงิน สิบสี่ ล้านบาท เพื่อช่วยเหลือคดี Forex สาม ดี โดยในห้องไกล่เกลี่ย ทั้งฟิล์มและดีเจแมนต่างจับมือกอดกันเพื่อยอมยุติเรื่องราวทั้งหมด ซึ่งฟิล์มได้ออกมาเปิดเผยกับสื่อมวลชน หลังจากการไกล่เกลี่ยเสร็จสิ้นแล้วว่า ผลไกล่เกลี่ยวันนี้ทั้งสองฝ่ายไกล่เกลี่ยกันได้ เป็นไปในทางที่ดี ให้อภัยซึ่งกันและกัน ผมยอมถอนฟ้อง แมนยอมรับผิดว่าสิ่งที่พูดไปไม่เป็นความจริง ถามพี่แมนดีกว่า สำหรับผมทุกอย่างคุยกันได้ ถ้าคุยกันได้ผมก็ให้อภัยทุกเรื่อง ที่ผมฟ้องเขาเพราะผมอยากยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเอง ว่าผมไม่ได้เป็นอย่างที่เขาพูด ผมไม่เคยไปตบทรัพย์ ไม่เคยไปทำอะไรไม่ดี พอผมอธิบายให้เขาฟัง เขารับฟังแล้วก็ยินดีพูดคุยกัน ผมก็ให้อภัยทุกเรื่อง เงื่อนไขในการตกลงกันวันนี้เป็นความลับของศาล ถามว่าเขาได้ขอโทษไหม คำว่าให้อภัยกันดีกว่า ผมก็ยินดีให้อภัยเขา กับครอบครัวนี้ผมรักและผูกพันกันมานาน มีแต่ผมที่คอยช่วยเหลืออย่างเดียว พอเขาได้รู้ความจริงหลายๆด้านไป เขาได้รับฟังมุมมองผมบ้าง ผมลูกผู้ชายพอที่จะไม่ลงรายละเอียด ผมไม่เคยพูดทำร้ายใคร ผมยินดีถอนฟ้องวันนี้เลย ใบเตยก็จะได้สบายใจด้วย โดยทางฟิล์มได้ให้สัมภาษณ์เมื่อปรับความเข้าใจกันแล้วก็ออกมากอดกัน ผมทำตามคำขอของใบเตย ให้อภัยทุกเรื่อง ให้อภัยทุกอย่าง แฮปปี้แล้ว และในกรณีที่ฟิล์มยืนยันว่าอยากให้ดีเจแมนขอโทษ ยังอยากให้ขอโทษอยู่ไหม เจ้าตัวบอกไม่เป็นไร ทุกอย่างจบแล้ว ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว ตนยินดีถอนฟ้อง ไม่เป็นไรครับ มันจบเรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่ในห้องที่คุยกันแล้ว เมื่อกี้ก็จับมือกอดกัน ผมผูกพันกับครอบครัวนี้ ผมช่วยเหลืออย่างเดียว พอเขาได้รู้ความจริงหลายๆด้านไป เขาได้รับฟังมุมมองผมบ้าง ผมลูกผู้ชายพอที่จะไม่ลงรายละเอียด ผมไม่เคยพูดทำร้ายใคร ผมยินดีถอนฟ้อง วันนี้เลยใบเตยก็จะได้สบายใจด้วย กับความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวนั้น ทำให้ผ่านทุกเรื่องมาได้ ใครไปพูดอะไรไม่ดีกับเรา ถ้าเราเชื่อมั่นในตัวเราเอง มันก็จะทำให้เราผ่านไปได้ ก็พูดคุยกันลงตัวแฮปปี้ เขาก็คงไม่รู้จะพูดอะไร จะพูดถึงกันอีกทำไม ผมเองยังไม่รู้จะพูดอะไรถึงเขาเลย ตอนนี้แฮปปี้ทุกอย่างแล้ว ใครที่เข้าใจผิดไปแล้ว มันจะกู้กลับมาได้ไหม เราก็อยากให้เขาเห็นใจ ลองมองดีๆ เราคือผู้ที่ถูกกระทำ